แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองพี่น้อง ใส่ตีนไก่ไปน้ำเลย ไหนครับ แซ่บบ่คุณนะ ตอนไก่ตอนนี้ใหญ่ ไก่รุ่นนี้ต้องเฮ็ดตอนนี้ใหญ่ แซ่บ
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องLuiNeeกินแซ่บในต่างแดนพี่น้องมื้อนี้ได้ขนมเอ้ย ได้ขนมมาสั่น ได้แกงอ่อมไก่มาสู่พี่น้องกับผมแกงอ่อมไก่ใส่หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มนะครับ ไอ้หน่อไม้ดองก็มาจากบ้านเนาะครับผมโอ้ยถาดก็ได้เลยสิพัง ครับผม แกงเป็นหม้อพี่น้องเอ้ย เอามาพอกินครับผม มื้อมื้อนี้เมนูถาดเดียวได้อพี่น้องเด้ออันนี้แอปเปิลเอามาโชว์ แล้วผักถั่วพูครับเหลืออยู่สามอันเดี๋ยวจะมากินแกมครับกินกับครับ ข้าวเหนียวเหมือนเดิมก่อนจะกินก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ช่องLuiNeeกินแซ่บในต่างแดนด้วยพี่น้อง มาครับ แซ่บนัวคือเก่าพี่น้องเมนูอาหารบ้านเฮา อันอันข้าวเหนียวก็คืออุ่นแล้วก็คืออันนั้นอยู่ ก็คือเหนียวสมเป็นข้าวเหนียวอีหลีเนาะ คุยนะครับ แกงอ่อมไก่นี่ นี่จำได้บ่เคยผิดหวังครับผมแซ่บ ของเขาคู่กันจริงๆ ตอนไก่ใหญ่ๆครับ ออมแบบล้าวๆครับผม นะครับ อืม ถาดเดียวอีเดีย ถาดเดียวก็อิ่มนานนะ แกมถั่วพู นุ่มน้ำไม่สมฮอต ต้องหอนอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ยำมันไหม เล็มเขากัน <laughs> ข้าวเหนียวติดมือ แล้วไม่ดองก็แซ่บแซ่บ หมดแล้วครับ ออมสลัดนี่บ่ล่ะ กลับบ้านเขาจะห่อมาอีก ใส่ลูกโดดน้ำ คอมัน อากาศของกรุงมื้อนี้ ครึ้มๆแดดๆแต่ก็ร้อนพี่น้อง แอปเปิ้ล เอาไว้กินแก้เผ็ดครับ นี่ไก่ ใส่แบบนี้เลยครับตั้งบ่อไอ้สับ ดูดิ ชิ้นยังไง อาหารแกงก้อมไอ้ก้อมอ่อมไก่ บ้านเฮาได้กินเนี่ยคือว่าสุดยอดเลยครับ คุยน้ำไม่สม เพื่อพู จะซ้ำอ่ะ ผักเอียงก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่า กินแต่อ่อมไก่ล้วนๆก็แซ่บ อืม เนี่ยปาก ครับ เมนู แซ่บ เมนูข้าวบดติบ ที่เขาบดติบเพราะว่าเขามันหน่อยในติบครับ <laughs> น้ำไม่ดอง ตอนน้อยๆ เขาหน้าเขาเนี่ยครับ อร่อย ยังเปลี่ยนเป็นวัดเนี่ยก็ขึ้น อากาศเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนครับ อากาศฮ่องกง ก็คือบ้านเขาเนี่ย แซ่บคัก ตาก็จะปิด กินยา มันพายเริ่มมาแล้ว แกงหน่อไม้ดองไม่จำเป็นต้องใส่พริกหลายเลยพี่น้องแต่ว่าหน่อไม้กับเผ็ดอยู่แล้ว เดี๋ยวคุยเอา อยู่สองอยู่สามนิ้ว จุดไก่ก็มา พูดน้อยๆกินเยอะ โอ้ เมนูอีสานบ้านเฮาแกงอ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนี่ย มันแซ่บอีหลีครับ ว้าวหลายพี่น้องก็รู้นะครับเนี่ย กินลูกโดดกับเกรงใจครับผม <laughs> เกรงใจยังมันเผ็ด เพราะว่าไอ้ โคกพริกแห้ง เผ็ดพอดีเลยพี่น้องเอ้ย คุณเซาอ้อมจะลืมครับ ไม่ต้องเสียเสร็จไม่ต้องน้ำไผ่ นำมันเลย มันปีก เท้าไก่เอาไว้ หลังไม้นะฮะ โอ้ยเอาเลย จวด จวด ให้เปิ้ลไปกินหลังไหมครับ โอเคพี่น้องมาหอมหมกอิ่มแล้วครับผมโอ้ยหอยเพชรบ่ งานแล้วเมีย มาหอมหมกอิ่มแล้วครับผมกินมาแบบใดว่าบ่สุภาพใดบ้างกันเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนเด้อครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม